กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวคำก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านโนนสว่าง เมืองอุทุพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้มาหาครอบครัวของแม่เฒ่าปีเนาะก็มีอันผู้ใหญ่ใจดีทั้งบ่แสนเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องซื้อของซื้อข้าวมาให้อันเพิ่นเนาะก็ได้มานำกันกับทีมงานเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยโดยโดยโดย
โดยพี่น้องกับสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยกะมานำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ได้
แม่นแม่นแม่น
กะพอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็มีผู้ใหญ่ทางบ่แสนเพิ่นพุ่นแหละให้ทางอนนาหากให้ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เนาะเอ้าบ่
แม่น
โดยสบายดีเด้อเจ้า
ต้า ถือว่ามา มานำกันมันเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นสี่คนคือเก่าพ่อพี่น้องอ้ายมาสี่คนเนาะ
อืม สี่คนพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยก็อ่าได้ยินทางบ่แสนว่าเป็นวันเกิดของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่นก็ อ่า
ก็
อยากให้บ่าวคำเนาะอ่ามารู้จักกับแม่ตู้ปีเพิ่นพร้อมบ่าว
โดย
แม่นแม่น
โดยโดย
คำก็ยังบ่ได้เข้ามาจักเทื่อเนาะบ่าวคำ
แม่นแม่นยังบ่เคยมาเทื่อ
อืมจั่งใดรู้สึกว่าไกลอยู่บ่
ก็บ่ไกลปานใด
เออบ่ไกลปานใดเนาะ
บ่ไกลปานใดเนาะบ้านนี้
แม่นแม่น
แม่น
<laughs> โดยโดยเอ้า
ไกลไกลเท่าว่าจอดอ่าเปิดหัวแหละพ่อพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นแม่น
หัวก็หลายๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่า
แม่นเพราะว่าย้านงัวควายออกอ่ากินข้าวกินน้ำพ่อแม่พี่น้องเจ้าอ่ามื้อนี้ก็ซื้อซื้อข้าวของมาหลายเนาะ
ก็
แม่น
บ่าวแสนเพิ่นก็นะ
ถือมาซอยเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
ก็ แม่นก็เนื่องในโอกาสอ่าวันเกิดเนาะอ่าพ่อวันเนาะแล้วก็อ่าทางครอบครัวอ่าแม่
แม่น
ให้มีเนาะโดยโดย
มีเนาะเจ้าอ่าสุขสันต์วันเกิดเด้อพ่อเด้อเนาะขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะหลั่งไหลเข้ามา
โดย
โดย
ในชีวิตแล้วก็ครอบครัวของเพิ่นเด้อบัดนี้อา
โดย
โดย
สาธุเนาะ
สาธุ
สาธุเนาะ
เจ้า
ไปซะเนาะบ่คำ
โอเคพ่อพี่น้องบ่คำก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะก็กล้องของบ่คำก็สิสั่นแน่บ่คำก็ยังบ่มีไม้กันสั่นนะพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเอ่อทำความรู้จักกับครอบครัวเพิ่นเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง
โดยพี่น้อง จัดถือว่าจัดชุดใหญ่มื้อนี้
ไป
จัดสุดใหญ่อีกแล้วเนาะ
นะ เนื่องในวันเกิดเนาะอ่าพ่อวัน
เครื่องของเพิ่นก็หลายแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะแล้วก็อ่าเพิ่นก็ให้ทางบ่แสนเนาะซื้อ
ก็สิ ขออนุญาตขึ้นไปเนาะ
ข้าวของเนาะมามอบให้กับอ่าตู้แม่ใหญ่เพิ่นเนาะบ่แสน
แม่นแม่นเนาะ
แล้วก็จังได๋บ่แสน
ฮะ
ยังสิมีเซอร์ไพรส์อีกบ่นี่
มีอยู่เนาะ
ยังสิมีอยู่บ่นี่
แม่นคือ
เอาซะพ่อพี่น้องถ้ารอลุ้นรอชมเบิ่งซะพ่อพี่น้องว่าสิแม่นอีหยังเนาะ
โอ้
เนาะ
โอ้
โดยสบายดีเด้อสบายดีโดยโดยโดยนะ
เจ้าเนาะสบายดีเนาะบ่ครับก็ขึ้นมานำกันพ่อพี่น้อง
ป้าเครื่องของหลายแท้เนาะ
อืม
ลึกแท้
บ่บ่ต้าว่าสิลอยอยู่บ่ครับอืมเนาะ
นี่ไดโอ้ย <laughs> เอ่อ
แต่แต่บ่แสนห้ามไว้ซื่อเด้มื้อคืนนี้เด้ฉันนี่ปะว่าเรียบร้อยเด้นี่
นั่งขึ้นก่อนเนาะพี่น้อง
จ้าเนาะ
โดย
ของหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
จะเป็นอันอ่า ของ พ่อวันไม่มีเนาะ ผมเลยครอบครัวของทาง ในวันพอมีนั่นแหละที่ได้อ่าสดๆเข้ามาในมื้อนี้เนาะ อ่าเอ้ยเคตเติ้ลแล้วก็เอ้ยวาริซ่าคือเก่าหั่นนะเนาะ โดยเนื่องในอ่าโอกาสวันเกิดของพ่อวันเพิ่นเนาะ
เจ้าเจ้า วันเกิดของเพิ่น
พ่อวันในอ่าวันเกิดของพ่อวันเนาะ
อ๋อ เจ้า
โดย ทางเงินอ่าแม่มีเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา อ่าให้ซื้อน้ำข้าวของเนี่ยเนาะมามอบให้กับทางในตู้ปีในตู้อะไรเนาะ
โอ้
เจ้าเจ้า
ถือว่าจะน่าจะเต็มด้วยมื้อนี้นะเนาะ
โดยโดยโดย
แม่นแม่นแม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดจังไดบัดนี้
โดยเอ้าอันจังซั่นก็อ่าขออนุญาตก่อนเนาะขอ
เริ่มพิธีเลยบ่ เป็นจังได
ขอขออนุญาตก่อนเด้อแป๊บหนึงพ่อ
ยัง
ก็
เอ้ย
ว่านะ
ดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่ลูกดีใจดีใจหลายหลายเลยดีใจแหละเนาะ
ฮะ ดีใจอยู่ อ่า <laughs>
ดีใจแล้วเพิ่นมาสดมาสวยเนาะลูกเนาะ
ก็โอเคเนาะเพิ่นเอาตอนนี้เฮาก็สิ อ่าวันนี้ก็สิได้ อ่าจุด อ่า
ปอเค้กบ่บ่แซน
เป่าเค้กเนาะเออกัน
เออ เจ้าเจ้าเนาะจังได๋จะเตรียมได้กับไผมาอยู่บ่
มีบ่กับไผ
มีบ่แบบนี้ก็ไป
บ่มีกับไผได้เนาะ
เอ้าบ่มีกับแม่ตู้มีบ่ตู้
อ่า
เนาะ
อาจจะ
มา
บ่
มีเหรอวะ <laughs>
มาถึงบ่อนแล้วเนาะ
ฮะขออนุญาตอ่าเข้ามาอ่าแกะเบิ่งก่อนได้พ่อพี่น้องเนาะ
โอ้
ทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้อง
บ่ต้า
นี่เด็กกับไผเตรียมเรียบร้อยเอ้าบ่แซน
ฮะ ฮะ
เนาะบ่
ฮะ
เอาบ่แซนได้เป็น
เอา
ไปเบิ่งเนาะ
คนเว้าพ่อพี่น้องเนาะเ
มุมนี้บ่
โดย
ใกล้ๆมัน
พราะว่าอ่าบ่บ่ต้าบ่ อ่าบ่จักคงเว้าได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
กล้องบ่คำก็
อืม
โอเคเนาะ
สิสั่นๆให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเนาะ
จังใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายเนาะ
แม่นแม่น้
โอ เค้กยังปลอดภัยดีเนาะ
ว้า
ปลอดภัยบ่
เนาะเอาจิตเนาะ
วเนาะ
ปลอดภัย
โอเคโอเค
เค้กยัง
นี่เปิด
โอเค
ปลอดภัยเพิ่นน่ะ
เอาไว้เนาะ
อ๋อมันยังก็เอ่อชื่อว่าจังไหนเนาะ
เค้กยังปลอดภัย อ่าพอวันเนาะ
พอวันบ่โอ้
พอวัน
พอวันเนาะวันเกิดของพอวันเพิ่นซะเนาะนี่เนาะ
เขียน แม่นแม่นเนาะ
วันเกิดของพ่อวัน
อืมโดยโดย
วันเกิดของพอวันเนาะ
โอ้ยังดีเนาะที่ว่าแบบโอ้
โอ
บ่จิตเอาไปซุนั่นเละเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ยัง
้ โอ้นี่พ่อพี่น้องเลยเนาะ
ยังงามเนาะนี่
เงานี่
อันนี้พอเชงก็คิดน้ำอำลำอำลำอยู่เลยเนาะย่าน
บ่ คิดยากบ่บ่เชนหรือว่าคิดเอาได
คิด
คิดย่านนายเค้กนี่เพื่อมาห่อนะย่านแบบ
บ่เนาะ
โอ้คิดว่า
เละก่อนนะนะ
อ่า
ย่านว่าได้
อย่ามันเละอย่ามันเละด้วย
เอ้ยฉันเลยว่าตายเนาะ
เนาะ โดย
คิดว่าคิดอยากนะเนาะ
ใช้เทียนเท่าเนาะ
อืมมาบ่เชนเดี๋ยวบ่ต้าอันจิ้มให้เดี๋ยว
มาเนาะ
เอา
จังสิยื่นให้เนาะ
สิให้ทางบ่ต้ากับบ่แสนเพิ่
เนาะให้ทางตาเนาะ
เออ
นนั่นน่ะเป็นคนนั่นน่ะอ่าเฮ็ดพิธีเนาะว่าได้
แม่น
เออ
ก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้าจัดแจงให้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
เออ
โดย
ตาย
บ่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนหลายเนาะเหือ
อากาศร้อนเนาะมื้อนี้ผมไปเลย
แม่นแม่น
เหือไหลไข้สะพ่อพี่น้อง
นั่นแหละว่าแสจังว่าย่านเค้กเปื่อยอ่ะเนาะเค้กเปื่อย่ก่อนน่ะนะ
แม น ทางบ่จิตเองก็สิเป็นมือกล้องให้บ่แสนเพิ่น
อืม
แม่นเนาะหลังจากเป่าเค้กได้แล้วเดี๋ยวเฮาสิเอาข้าวของออกมาให้เบิ่งเนาะ
แน่เนาะอ่าคือ มารุ่นแม่นบ่
แม่นแม่นมันมีหยังแน่หั่นนะ
โอ้ โดยโดยโดย
โอ้ว่าตาเฮ็ดเป็นได้เนาะ
ระวังเด้อบ่ตา
สองเล่มนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง
บ่เป็นจังไดก็
เออเนาะ
คือลมเนี่ย
ไปหาเงินสามีเฮ็ดตลอดเนาะจังว่า
อ่า
<laughs> เฮ็ดประจำเนาะ
เฮ็ดประจำเนาะจังว่า
เอ้ย
นั่งอยู่ข้างล่าง ยินบ่วันเกิด
งานเด้อน้องหน่าเด้อ
โอ
อ่าเนาะ
้เนาะ
เป็นจังได๋ห้องเพลงบ่บัดนี้
โอ้อ่ะนี่พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ
ห้องเพลง โอ
โอ้
บ่ตาสู้มาทางนี้นี่เด้อเนาะ
้นี่คือวันเกิดอ่าพ่อมีเอ้ยอ่าพ่อวันแม่มีเพิ่นพ่อแม่พี่
แม่นโอ
โดยโดย
น้องเอาบ่แสน้บาทนี่
โดย ให้ทางบ่แสนบ่เป็นคน
เนาะ
บ่แม่นมัน
ฮะ
เว้าเนาะ
ดับแล้วบ่ยังยัง
ดับเด้อดับเด้อ
ยังยังยัง
ยังยังยังเนาะ
ยังยัง
ยังเนาะ
โอ
เออ
ข้างแหน่
้
เพราะว่าอ่าเทียงในตู้เพิ่นบ่ได้มีเพศมีพา
เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเค้กนี่ก็เป็นวันเกิดเนาะ
อ่า
วันเกิดของพ่อวันเนาะ จะ อ่าในไรปะตาบัดนี้
เอาบัดนี้กันเนาะกับให้อ่าบ่เสร็จเนาะอ่าร้องเพลง
วันนี้ก็เริ่มเริ่มพิธีเนาะ
Happy Birthday นำกันแล้ว
ร้องเพลงว่าปะตา
บ่แซนและของเพลงเสียง
ก็ให้
โอ้
ดีเนาะ
ตู้เป่าแล้ว
ยเนาะ
แม่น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 
บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
เอาเนาะ
เนาะก็โอเคซะเนาะจังไดก็สิ
เจ้าเจ้า
อ่าสิม่อนก่อนเลยได้บ่ตาย
เอา
ม่อนเด้เนี่ยเนาะ
มาเอาเอาอีกบาทหนึ่งเนาะ
หอดเล่นๆมัน
อีก
อีกวันหนึงเนาะ
มันบ่มีแนวขังเนาะ
วันหนึง มันแบบโล่งเลยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอกมันยังเย็นว่าซั่น
เอาก็สิได้มาเป่าเค้กเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้าบ่แซนยังบ่
ได้อยู่ได้อยู่เนาะอ่
อะไรบ่อื
ได้อยู่เนาะ
า
ม หาเริ่มได้เลยบ่แซนหนึ่ง
เอาโอเคเนาะบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
สอง สาม Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you เนาะเอาสิสั่นแล้วบ่
Happy
Happy
เอาเลย
birthday to you
to you เอ
อ่าเนาะ
อเนาะ
เอาจวดๆพี่
อ่าสุขสันต์วันเกิดเด้
สุขสันต์วันเกิด
น้องเอ้ยวันนี้สุขสันต์วัน
อพ่อเด้
เนาะ
เกิดเด
อ
อ่าเป่ารู้ล่ะ
้อเนาะเป่าเด้อเป่าเป็นอยู่
เอา
เป่า
ได้
เป่า
เป็นบ่
บ่
ได้เป่าวันนี้
เป่าไอลินไออุ่นเป่านี่
เป่าเลยเป่าเลย
เป่าไว้เป่าเป่า
เอ๊บ อ่
ผู้
โอ้
แล้วแม่ลูก
า
เป่า
มันเพียงเอาเป่าเลยไม่เท่ากับเป่าก็ได้เด้อ
เอาเป่า
อ่าเอ
โอเค
เอ
คัน
อ
อเนาะ
สิให้เด็กน้อยเป่านี่
เนาะ
อ่า
ก็มีแต่คดตลอดเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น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 
อ้าวสันเนาะบัดนี้
เป่าที่
กะนี่เนาะจานเป็นจานเป็นหยังอ่าสิกินเลยบ่บัดนี้เนาะอืม
ก่อนก่อนสิตัดเค้กกันเนาะก็สิให้กับทางอ่าแม่ตู้เนาะโอ้ใส่ให้เพิ่น
แม่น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 
ในวันเกิดของพ่อวันเนาะเนาะ
แม่นแม่น
เลยแม่นแม่น
เจ้าเจ้า
ทางครอบครัวไม่มีพ่อวันอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
โด
ขอบคุณขอบคุณแล้วก็เอาเสื้อพ่นเพิ่นเนาะ
วันเกิดของผัวมี่
เจ้า
โดพ่อวันเนาะ
อ่า
พอวันเนาะ
พอวันเนาะ
โดยครอบ
โด
วันเกิดของพ่อวันเนาะเมื่อนี้
ครอบครัวของเพิ่นนั่นแหละเนาะโดยโดย
และให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อให้เพิ่นสุขกายสบายใจพอวันก็ได้พอวันแม่มี
โดย โดย
แล้วก็ อันเอื้อยกีเติ้ล
โดยเอ้ยแคทเติ้ลเนาะ
วาลิซ่าเอื้อยแกเติ้ลแกเติ้ลวาลิซ่าเนาะ
ไปเก็ตเติ้ลนะ โดยอ่าทาง
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อให้เพิ่นมันเพิ่นยืน
มาถามเพิ่นก็แม่นแม่น
โดย
เอ้อให้เพิ่นสุขกายสบายใจศาสตร์นี่ศาสตร์นาก็ดีเพิ่นท่านมือเช้าให้ได้เขามือแรงเพิ่นมากินมาท่านผู้คานี่ก็ให้ไหลเมื่อหาเพื่อนคืนเงินคำดำแก้วก็ดี้เด้อให้เพิ่นได้ดังก้องเงินก้องคำให้เพิ่นมันเพิ่นยืนเพื่อนผู้เฮ็ดอันวันเกิดจัดวันเกิดก็ดี
โอ โดยโดยโดย
โดย
โดย
พอวัน
อ๋อ
พอวันแม่มี่บ่
แม
แม่
โดย่แม่นแล้ว
น
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อให้เพิ่นสุขกายสบายใจศาสนาศาสตร์นี่ศาสนาก็ดีให้เพิ่นมีความสุขความสบาย
เนาะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นมันเมินยืนเด้อ
โดย
อายุเพิ่นให้มันลอยปีพุ่น
เจ้า
โดยโดย
จัง
โดยสา
โดยโดยส
ส
ธุ
าธุเนาะ
าธุ
สาธุพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่าวันเกิดของเพิ่นเนาะแต่ว่าทาง
หืม
ได้แล้วบ่
บ่แซนก็อ่าลืมถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นจักปีเนาะ
โอ
โอ้้บ่ได้ถามเพิ่นบ่
แม่นแม่นบ่รู้ว่า
เออเจ้าเจ้า
เอาจังใดก็คือว่าแนวขอ
อ่าเท่าไหร่
แม่นแม่น
ให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
แม่นแม่นก็
อายุมันขวัญยืน
อ่า
มื้อนี้ก็เป็นวันที่หกเนาะที่หกเป็นวัน
วันที่หก
เจ้าเจ้า
เกิดของพ่อวันเพิ่นแหละแต่ว่า
อ๋อ
วันที่หก
อ่าอ่าอายุเพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่าจักปีเนาะเพิ่นก็ลืมถามเนาะ
<laughs> บ่ได้ถาม
โดยโดยโดย
ต้องกราบขอโทษ
ถามเนาะ
บ่ถามกะ
ขออภัยหลายๆเด้อ
อ่ะ
ให้
เนาะ
กะจังใดกะอ่ามีแต่ว่าเนาะขอให้พ่อเพิ่นเนาะจงมีสุขภาพร่างกายแข็ง
เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ อืม
แม
แรงเนาะ
โดย่
นคือกันพี่น้องเอ้ย
อ่ามีแต่สิ่งดีๆบัดนี้นะเข้ามาอ่าสู่ในครอบครัวชีวิตของพ่อเพิ่
โดย
แม่นแม่น
นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีพอแม่มีพอวัน
เนาะ เจ้าเจ้า
โดย
ให้เ
อ่าจังไดบาดนี้จังหน่อยอ่ามันเปื่อยได้กินนะแม่บาดนี้เอ้า
เนาะ ฮะ
กินบ่
ก่อนเนาะว่าตาเนาะเดี๋ยวมีแนวให้กับทางประตูเพิ่นอีกก่อนเนาะ
อืม
ยังมีแนวให้อยู่
เอ้าว่าจังไดบ่าวแสนบาดนี้
ยังมีแนวให้อยู่ได้ว่าตาเนาะ
เอ้าเนาะคือเดียวว่า
อ่าโธ่เนาะ
มีหยังบ่เซ็นให้น่ะ
คิดว่าเบิดเท่านี้เด้เนาะ
อืมคิดว่าเบิดเท่านี้ยังมีอีกอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบ่าว
ยังมีอีกอยู่ได้ เนาะ
เงินบ่
ต้าก็ตั้งกล้องไว้นี่
เงิน
โอ
พ่อแม่พี่น้อง้
คือของนี่ก็ซื้อหลายเลยบ่เสร็จเลยยังหมู่ทันเบิดบ่เงินก็ได้
อ่า เนาะ
โอ้
จะเอาเงินให้กับทางประตูเพิ่นพร้อม
ถูกถูก
โอ
เนาะไว้
ถูกเนาะ
้
อ่าใกล้สิฮอดมื้อยังไม่ตุ
บุญห่อเข้าบ่
ฮอดข้าวสากบ่บัดนี้เนาะ
เออแม่นแม่น
แม่นแม่น
ฮอ
แม่น
ฮอข้าวสากอะไรบัดนี้เนาะ อ่าแล้วก็จะเอาเงินมอบให้กับทางประตูเพิ่นพร้อมเนาะ หนึ่งสองเนาะ นี่
จ๊ะเอ
โอ้ยจับบ่วงแหละ
เออ นี่เนาะ
จับจับจับบวงอยากตัดแล้วว่าซั่น
ก็ อ่าแม่มีเพิ่นบอกว่าให้มอบเงินให้กับทางในตู้เนาะ
โอ้
อ่าผู้ละ สองแสนห้าเนาะ
สองแสนห้า
โดยโดยเอาไปตู้อ่ะเนาะเออสองแสนห้าเด้อ
อยู่ดีไม่แห้ง
แล้วก็ อันนี้เป็นตู้ปีเนาะ
แม่น
เ
ผู้นี้แม่ตู้ทุพ่อแม่พี่น้อง
ดี๋ยวตู้ตู้เนาะ
มีตู้ตู้
สาธุขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อให้เพิ่นมันเพิ่นยืนให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
เลยเนาะสองแสนห้าเด้อตู้เด้อ โดย
วันเกิดของเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อเงินค้ำนี่ก็เพิ่นมาให้ผู้ค้าก็ให้ไล่คืนถ้าเพิ่นคือเก่า
โดย
ให้เพิ่นได้นั่งกองเงินกองค้ำศาสตร์ดีศาสตร์นาก็ได้ เพิ่นมันเพิ่นยืนเด้อนั่นแหละเนาะ
โดย สาธุเนาะ
อ่า
เอาอีล่ะ
สาธุ
ถึกยังอันนี้
เอ้า
อ๋อ
พี่จังไหนไว้
อ๋อว่าต้านบ่
นั่งนั่งนั่งเบิ่งบ่ต้านอันนั่งพังบ่ลำมันบ่เออจังได๋แม่ตู้ม่วนบ่เพิ่นร้อง
เออ เออ งอนนั่นแหละ
ม่วนเนาะ
ม่วนบ่
บ้านใดน่ะเพิ่นอยู่
บ้านหัวย่างแม่ตู้
โอ้ยางเนาะ
ไม่เท่านะบ่เคยเห็นบ่น่ะบ่ต้าห้องบ่บ่ต้าห้องแฮ่งม่วน
เออ
เมื่อยร้องให้ม่วนบ่หันได้นะแต่ต้องมีติปได้เด้อ
แม่น
โดย
เออ
<laughs>
มาพ่อแม่พี่น้องเข้าเรื่องเฮาบาดนี้
อ่ะเนาะมาเบิ่งเครื่องบ่นี่เนาะ
เขาเรื่องต่อ
ไปไปไป
มาเบิ่งเครื่องเนาะพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
อืม
เป็นจังไดซะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวผัดได้ไหมตัวเด้อ
อ่า บ่
ข้าวผัดสอง
โดย
อ๋อ
กล่องเนาะ
โอ
ก็
มาให้
้
พัดพ่อแม่พี่น้อง
กับทาง
อ่ะ
น้องหล่าเพิ่นนี่เนาะ
แม่นๆๆ
เออเนาะใช้ผู้ผู้ชายไปทางใดเนี่ย
ไปโรงเรียนแล้ว
อ๋อไปโรงเรียนเนาะโอ้บ่ใจก็ลืมไป
แม่นแม่นแม่น
โรงเรียน
บ่เนาะเพราะว่าอ่าพบไปตู้เพิ่นอยู่เป็นทางอยู่เนาะพวกเนาะ
แม่นๆๆ
จ้าจ้า
โดย
ไปส่งหลานไปโรงเรียน
อ่าอันนี้ข้าวกล่องเนาะ
โดย
ข้าวผัดสองกล่องแล้วก็มี อันนี้หมักนัดเนาะหมักนี่เนาะ
หมักหมักนัดบ่
หมักนี่
อ๋อ
มักแน่
เนาะหมักนัดหมักนี่นี่แหละนี่เนาะ
มักนัดมักนี่
นี่เออ
สับปะรดแม่นบ่
หรือว่าสับปะรดคือบ่จิตว่ารีบจักแม่พี่น้อง
สับปะรด แม่ ผมมาให้เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
เสือบ่จิตแล้วนะ
โอ้หอมเท่เนาะว่าตา
สับปะรด
แม่น
เนาะ
โอ
กิน้กับข้าวคงสิแซ่บอ่ะเนาะ
หวยคักปานหยังแล้วเนาะ
หอมห่วยๆเลย
บ่ได้กิน
แนว
อันนี้เนาะ
กับข้าว
หมากเท่าไรบ่แสนน่ะ
แนวแม่มักจำเนาะ
เออ
หมากเท่าไรน่ะ
แม่มักได้กินกับเขาวได้
มาเศร้าห้าพัน
หมากละยี่สิบห้าพัน
ย่านว่าบ่จิตบ่ได้กินน้ำดอกก็เป็นอันนี้แพงเกิน
อ๋อ
มาเศร้าห้าพันเลยไปหน่อย
เนาะพ่อพี่น้อง
แพงเนาะ
เนาะ
ก็คือเว้าเลยเพิ่นปลูกเพื่อสิใหญ่เพิ่นก็ได้เนาะ
<laughs> โดยโดย
แม่นแม่น
แม่นแม่น
อ๋อแม่น
แล้วก็
มันใช้
อยู่เด้
อืม
ปิ้งไก่ใหญ่เนาะนี่เนาะ
เวลาหลายปี
โว้
ปิ้ง
ปิ้ง
ว
ไก่ใหญ่เซโนเนาะป
ไก่ได้ไปดูเด้อ นี่ปิ้งไก่
กินไก่ใหญ่เซโน
อ
เนาะ
เนาะ
นี่แม่นหยังนี่
มีหยังก็ว่าฉันมีหยังอีกมีหยังอีกเนาะ
อันนี้ อันนี้บ่มาสิไข่ให้เบิ่งเนาะ
โอ
โดย
ลุ้นนำกันพ่อ
มีอย่างน้ำแน่
้มีหยังบ่เน
แม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
าะ
จ้าจ้าเนาะอ่ะเข้ามานั่งก่อนเพื่อนพี่น้องเพราะว่า
เอาบาก้า บาต้าแก้ซอยบาแทนเนี่ย
อ่า บ่โอ้ตัวนี้หมากเกี้ยงเนาะ
อันนี้เลย
เอา
เกี้ยง
หมากเกี้ยงเรือ
บาต้าบาแก้ถุงยางซอยบ่บ่ได้แก้ซอยติ
เรือหมากส้ม บ่นะอยากแกะแนวอยู่แนวกินพี่นะ น้องแดงจอมพร้อมอยู่
โดยโดยโอ
อ้าวเนาะพี่น้
มันเบื่อได้อี
้มีแป้ง
องเอ้ย
หล่าเอ้ย
นัวนำบ่บ่แสน
เบื่อได้
แม่นเป็นนัวนำเนาะเป็นนัวเกลือปลาแดกเป็นนัวน่ะบ่ได้บ่คิดเลยเนาะ
เบื่อบ่นี่ เบื่อ
อืม
โอ้ตัวนี้
อืม
เป็นบ่
ชิ้นงัวบ่ว่าแซน
แม่นอ่า
โอ้
แม่นแม่นสิ้น
ชิ้นชิ้นงัวเผาเพื่อนพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
มาเอาไว้ให้ในตู้คนลาบ
เครื่องของเพิ่
ลาบเป็น
โดย
นก็หลายพ่อแม่พี่น้อง
อยู่บ่ตู้
เป็นอยู่
เอ้ย
บ่สำหรับบ่เป็นแล้วเดี๋ยวสิจัดการได้นี่
นี่ ข้าวเจ้าเนาะ
อ๋อตัวนี้ชิ้นแห้งเด้อนี่
ข้าวเจ้าสองกระสอบน้อย
อื มชิ้นแห้งนี่พ่อพี่น้อง
หาโลเนาะ
โอ
แล้วก็เป็นเกลือ
้ยเนาะ
แดงหอมอยู่เนาะสิ้นก็ได้
โอ้จะแตกบ่นี่เนาะ
เจ้าเจ้า
ฮะบ่เป็นหยังบ่เซ็นมาฮอดบอนแล้วบ่เป็นหยัง
อ๋อ
อืมเป็น
เนาะ
แม่นแต่ก็บ่เป็นหยังมาฮอดบอนแล้ว
อืม
เดี๋ยวว่าแสนสีแก้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
นี่
โดยโดยโดย
เอาบาน
อืมโดยโดย
โอ้ขนมนมเนยแน่
หลายเนาะบ่เซนเนาะ
หลายได้เนาะ
บ่นี่
พูน
จัดชุดใหญ่ด้วยคำมาหาไม่ตู้ปีจัดชุดใหญ่ด้วยเนาะ
เครื่องครัว
นี่
ชุดใหญ่ได้บ่
ตู้ปีไม่ตู้จัดชุดใหญ่ให้ได้ได้เนาะ
แต่แต่แต่ทางมากอะค่อนข้างอ่ะโหดในนิดนึงเว้ยพี่น้อง
แต่ยังใคร
ดีแต่ว่าฝนบ่ตกแห้งมื้อเช้านี่
ยังใครกว่าช่วงอัน
แม่นหั่นแหละลูกเอ้ยอันฝนมันบ่ตกได้นี่ค่ะฝนตกแห้งเขามาบ่ได้
อ่า
แน่
แห้งเปื้อน
อ่าช่วง
แต่แต่มื้อเช้านี่ตกอยู่มื้อเช้านี่มันหนักบ่แห้ง
เออหักบ่แห้ง
แมนแมน
เนาะ
อยู่เซโนแห้งอยู่เซโน
ว่าถ้าช่วงว่าแสนเบรกเข่าขามน้ำมาให้โหดเนาะว่าตาเนาะ
แม่นแม่นนี่น่าสิ
ขนาดเลย
ปองปลา
เป็นไข่เด้อพี่น้องเด้อเนาะนี่เป็นไข่
ไข่เบิ่งเด้อเจ้าแตกเบิ่จัก
ยังยังยังแต่
ยังอยู่บ่
ปลอดภัยเนาะ
ว่าแตกเดี๋ยวรดน้ำออกมาเนาะอ่ะสิ
เอ
ฮ่าฮ่า
อปลอดภัยดีเนาะ
ป้าไปนี่ก่อนเมื่อยพี่น้องเพราะว่าอ่า
อ่ะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็เป็น อ่าไวๆเนาะโอ้
ไวๆกินได้กับไวป่ะวะตา
ไวๆโอ้กินแล้วก็ไวสมใจเลย
ข้าวกินให้กินปึ๊บแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกปั๊บแล้วเนาะ
อ่ะ
อืม
ยังสิได้ไปต่ออีกอยู่ได้เนาะ
ไปหยอก
โอ้ตัว
บ่แซ่
ว่าตาเพิ่นไปหน่อยเนาะอ่ะ
ตัวนี้นี่นวลงิ้วบ่บ่แท้
อันนั้นเป็นบุงฟอยเนาะ
บ่โอ้หมูปล่อยเพื่อนพี่น้อง
แซ่บบ่บ่แซ่
เจ้าเจ้า
โดย กะจังหวัดแสงยังบ่เคยกินได้ยังบ่ได้ซื้อกินจักเทื่อเนาะ
อ๋อ
ไปตู้ซีมเบิ่งว่าจ้ะ
อืม
กินแล้วแหละ
เอ้าซีมไปรีเพื่อนพี่น้องโอ้ยฮะ
ว่าตา
กินแล้วแหละลูก
ตามที่ว่าแสนถามในตู้เพิ่นน่ะเนาะว่าเอามาห้วยใส่ข้าวรถนะข้าวมันร้อนดีนะ
เอ
ให้เด็กน้อย
แม่น
า
กินบ่หรือจังใด
บ่แม่ตู้
เลย
มันมันอยากออกรสชาติหวานๆบ่
อืมหวาน
อืมหวานๆนัวๆเนาะ
ใช้ข้าวเจ้าหั่นแหละหุงข้าวเจ้าแล้วก็โห้ย
หุงข้าวเจ้าใส่
อ๋อ
ช่อยเด็กหน่อยนี้
หักเลยแม่นบ่
โดยโดยเนาะ
ให้เด็กน้อยกินบ่
ให้เด็กหน่อยกิน
โอ้
จ้า
อ่าสนอพ่อน้องเอ้ยก็สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้เนาะที่พ่อแสนนำเอาของมาให้กับทางอันในตู้ปีในตู้ตู้ในมื้อนี้ก็
โดยโดย
อ่าคือว่าเนาะเป็นเงินของ อ่าแม่มีพ่อวันเนาะนามสกุลเพิ่นชื่อบูผา
เจ้าเจ้า ดู
อ่าเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศออสเตรเลียเนาะพร้อมด้วยครอบครัวของแม่มีพร้อมที่ได้อ่าจดจอยเข้ามาในมื้อนี้นะเนาะ
ดู
อ่าเอื้อยแคทเทิลกับเอื้อยวาเล
อ๋อโถเนาะ
โอเคเนาะอ่ะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาจะให้เบาเสียนเพิ่นนะตัดให้น้องๆเพิ่น
แม่น ตัดเป็นอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะว่าแซนก็ได้
มีบ่เอามาอยู่บ่นั่นน่ะ
อ่ากัด
ใช้บวงเด้
ใช้
เอาบ่วง
หั่นเด้
บ่วงนะ
อะไรเนาะ
ให้กระเบาได้ลูกบวง
เพราะว่าเพิ่นแถมมาให้อยู่เนาะ
มีบ่บ่แซ่
เด้บวง
อย่าลืมมาจ้า
หาบ่วงแล้วนะ
อยากกันลูกละ
เนาะบ่แม่นอ่าลืมแล้วบ่จักบาทนี่
ใช้ ใช้บวง
สับปะรดเนาะ
อย่าเฮ็ดนั่นน่ะเอา
แม่นแม่นแม่นสับปะรด
เออเอาสับปะรด
ตักใส่
เนาะพี่น้อง
กับสับปะรดเพื่อนพี่น้องบ่าวตาบ่จักเนาะ
ไอ้นะบ่าวตักใส่เอาเอาตักใส่หน่อยหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งใส่จานให้
เจ้าเจ้า
อ่าเนาะเดี๋ยวเราว่าสิตักให้เด้อ
เออนะบ่าวตัก
อืม
ดอกคนนั้นเนาะว่าตาเนาะ
เอากินดอกบ่
อ๋อ
กินจะบ่แสน
งามเลยเนาะ
เทียนนะออกไหน
เออเอาเทียนเอาก้อนบ่แสนเนาะ
บ่แสนนี่บ่บัดนั้นน่ะบ่บ่แสนเคยอยู่บ่
ฮะ
เคยตัดเค้กอยู่บ่
บ่ได้เคยเด้เนาะ
บ่เคยโอ้เนาะ
บ่เคยก็สิเคยเอาได้บาดนี่เนาะ
โอ
แม่นแม่น
้ชมไว้ได้อเด้อบ่แสนเด้อ
แม่ประสบการณ์ไว้ได้เนาะ
จังหน่อยมาเป็นวันเกิดบ่จิตกับบ่นาตามานี่ต้องเฮ็ดให้เป็นแน่เนาะบ่ตา
บ่เนาะโอ้
ถ้าว่าจังได๋มันเกิดกับบ่ฮู้ครับ
อ้ายน้องพ่อพี่น้อง
อืม
เมื่อเว้าได้บ่เว้าขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะแบบบ่จื้อบ่ได้นะจักสิว่าจังไดนะเนาะ
บ่
อืม
บ่แสนนี่เพิ่นว่า
กินได้ไหมลูก
อ่าบ่มีวันเกิดเพิ่นว่า
เอามีอยู่แต่ว่าบ่จำบ่ได้เนาะ
บ่ต้าเว้าอยู่กับบ่จิตเนาะสิกำหนดได้เองดอกว่าฮอดมื้อฮอดยามมันพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่น
เอาล่ะฮะให้กินได้บัดนี้เด้อ
เป็นของขวัญวันเกิดเด้อติ
อ้าวบาดนี้อื
เออลองเบิ่งดูแซ่บบ่
ม
ใช้บวงหามาตัก
กินให้ อันทางพอวันไม่มีเบิ่งดูฮะ
เออเอากินให้เพิ่นเบิ่ง
เนาะ
แม่น
ลูกฮะเด้บวงตัว
อ่า
แม่น
นั้นมาให้แน่กินมึงดูกินเพิ่นเบิ่งลูกเอากิน
กินเบิ่งดูแซ่บบ่
อึบอ่ำ
อ้ำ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 
ให้มาป้อนบ่ให้มาป้อนให้บ่เบิ่งว่าสิป้อนให้มาเอาล่ะ
อืม
เอาแม่เป็นอะไรสิ
มากินเยอะ
อ้ำอยู่
อ่าเพิ่นเขินเนาะพี่น้องโอ
นี่
เชิญบ่
้กินข
ฮะ
อ่ะกินอ้ำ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 ลูกโอ้
มุยขมุยเลยเนาะ
ผู้นี้บ่กิน
ย
เอ
<laughs>
อเอาไว้กินเองซะ
คุยแท้
เขินเนาะ
เนาะ
เอากินเองเอาลูกอ่ะ
แม่
โดยนะเพิ่นกินเองดอกเพิ่นน่ะ
เอามามามาลูกเอามา
โดยโดย
เอ
เอออ้าวเนาะใกล้สิ
เอาน้องพ่อพี่น้อง
อเนาะ
ใหญ่เป็นสาวโอ้จ้ายกโป้อีล่ะยกโป้เออ
โอ้ย
อืม
น้องน้องหยังเกาะผู้นี้
ไปตู้ลองกินมึงอยู่ไปตู้
น้องไอ้ดิน
น้องไอดิน
ลองตักกินมึงดูเป็นจังไดนี่
น้องไอ
จัก
ว่าบ่เคย
อุ่น
ปีแล้วนะ
กิน
นี่วะ
แม่
แม่น
บ่บ่คำยังบ่ทันฮู้เด้นี่
ปี ปีหนึ่งเดือน
แซ่บบ่
โอ้ปีหนึ่งเดือนเนาะ
ปีหนึ่งเดือน
เออบ่เคยกินเนาะ
อ่าผู้นี้เด้
ตัวนี้หันปีสามเดือน
ปีสามเดือน
ตู้ระหว่างหนังเค็มกับเค้กตัวใดแซ่บ
เอามาแมน สองปีสอง
สองปี
ฮะ
ปีสามเดือนอันนี้
หนังเค็มกับเค้กตัวใดเนาะแซ่บนี่
อ่าสองปีสามเดือน
อันนี้ละแซ่บ
อ่า
อันนี้บ่เอ อกินเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็ดีอกดีใจนำ
เลยเลยเลย
แม่นแม่น
แม่น
แม่ตู้เพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง
เอากินอะไรกิน กินได้ไหม
บ่าวต้าเองก็คือสิได้อ่าขอโตวอ่าจบคลิปแล้วบัดนี้พ่อแม่
แม่น
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะลงไปอ่ารอเบิ่งรอชมเนาะทางตะลุม
โดย
เลย
ตารางว่าอ่ามันยังนี้เนาะเป็นตาเก็บเมื่อกินแรงนี่พ่อแม่พี่น้อง
เ
<laughs>
เอ้ย
ออ
เนาะ
นี่แต่
บ่ต้านี่แต่
เจ้
มักหุงลูกเอ้ย
นี่นะบ่
าเจ้า
บ่มีอี
ต้านี่
เจ้าเอาแม่ตู้เนาะดีใจนำเด้อแม่ตู้เด้อ
สังเด้อ มีแต่มักหุง โดยโดย
โดยอาเจ้าเนาะอ่าสบายดีแม่
ขอมขอบใจ
โดย
ตู้
อา
โดยโดย
เลย
สบายดี
สบายดี
สบาย
โดย
สบาย
ดี
สบายด
ดีเนาะสบาย
เนาะ
ีเนาะ
ดีเนาะ
อยู่ดีมีแห้งเท่า
เบิ่งเบิ่ง
เลยเลย
แฟนเท่าตาแล้วก็เท่าอีสัง
โดย
คำ
เท่าคำ
คำเนาะ
คำ
เนาะอ่
คำเลยเลย
ก็ดีให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูก
าบ่าวคำ
เลยเลยคือกันเด้อ
เด้อให้สุขภาพแข็งแรงพวกเจ้าก็ได้
ยังกว่าน่ะลูกชื่อจิตเนาะเว้าหน่อยกว่าน่ะ
แล้วก็เท่าจิตก็ให้
เนาะแม
เลย
อยู่ดี่
น
เลย
มีแห้งลูกเอ้ยผู้มาสมมายืนเขาวน้ำเงินทองก็ดีพวกเจ้าผู้นำ
จ้า
โดย
มาก็ดีเพิ่นผู้
เลย
โดย
มาแจกมาจ่ายก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อเพิ่นผู้ใจบุญใจกุศลก็ดี
โดย
จ้าจ้า
แม่มีพอวันก็ได้ให้เพิ่
โดยโดยโดย
เลย
นอยู่ดีมีแห้ง
โด
ส
ส
ยส
าธุ
เจ้าให้สุ
า
าธุเนาะ
ขภาพเข้มแข็งอ้าวจ้า
ไปใช่ไหมพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่ง
สาธุเนาะพ่อ
โอเคพ่อพี่น้อง
เบิ่งลงพาพ่อพี่น้องเนาะลงไป
พี่น้องเอ้ย โดย
บอกคำกิจภาพให้พี่น้องเนาะ
อ่าเบิ่งไปชมเนาะทางบรรยากาศทางตารางเพิ่นพร้อมก่อนเนาะ
เอ่อ ไปชมบรรยากาศอยู่ข้างล่าง
เสียงรู้สึกว่าฮ้อนแฮงพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่อนแล้วยาม
เสียงเพิ่นก็สิจะจ้อแน่
มันบล่มกินนะแม่กินนะแม่เค้กนะมันสิเปื่อยกินนะแม่
คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันเถียงเพิ่นก็อันนี้คือจะแม่นเถียงเก่าเพิ่นเนาะคือจะแม่นเถียงเก่าเพิ่นนี่แหละเพราะว่าบ่คำก็ยังแบบบ่เคยมาจักเทื่อนะพ่อแม่พี่น้อง
อ่าแบบอ่ายามทางยากเนาะลำบาก
บ่คำยังบ่เคยเห็นเทื่อได้แบบนี้
ขนาดปลูกอยู่ต่อได้นี่เนาะ
ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมเนาะดกคักเลย
มาคุงนะ
อันนี้ก็สิเป็น
อยู่น้ำ
มะฮวบ
อยู่น้ำต้นโต
โอ้เนาะเจ็บเด็กให้หน่อไม้พ่อพี่น้องเอ้ยสักพักเลยเด้
ปอพ่อพี่น้อง
ปอโธ่
มาคุงอยู่น้ำมันปลูกอยู่น้ำตอไม้ พอดี
พอวันเพิ่นก็
โดยพ่อแม่พี่น้องบ่คำก็ได้ลงมา อยู่ตารางแล้วเนาะก็คือสิได้ขอตัวกลับเลยแหละ ก็ดีใจนำ ครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยโดยพี่น้อง จังใดบ่คำก็ กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่คำ บ่คำก็ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้เนาะบ่คำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ท้ายนี้บ่คำขอกล่าวคำว่า สบายดี